ผ่านมาสวนผักพามาชมธรรมชาติยาม ตอน เช้าสายๆนะคะ ทุกคนนี่ค่ะบรรยากาศ มาสวนผักจ้ะนี่ค่ะ บรรยากาศดีเลยค่ะ พี่น้องแล้วก็จะมีร่องผักที่เขายังไม่ได้ปลูกนะคะ ทุกคน มีหลายร่องค่ะดูสิคะ ธรรมชาติสวยงามมากเลยจ้ะทุกคนเขาทำได้สวยงามมากเลยนี่แหละค่ะแล้วเราก็จะพามาดู แปลงผักใหญ่ๆนะคะ ทุกคนที่เขาทำเริ่มทำแล้ว อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักสลัดนะคะ สวยงามมากจ้าพาเพื่อนๆมาชม สวนผักสลัดนะจ้าทุกคน สวนผักสลัดแสนสวยค่ะทุกคน ที่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนของเรานะคะ ที่เรา มา เขาปลูกกันไว้นะคะทำเป็นร่องเป็นหลายร่องเลยค่ะ ทุกคนดูสิคะ สวยมากสวยงามมากเลยจ้ะเพราะว่ามันเป็น ฝนตกใส่เมื่อคืนนี้แล้วก็ทำให้ดินชุ่มฉ่ำนะคะเขาก็มีคลองน้ำของเขาอยู่แล้วนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าฝนตกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ ผักสวยงามจ้ะดูสิคะ ถ้าทางนี้มันก็จะไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะคะ ทุกคนนี่แหละค่ะ พาเพื่อนๆมาชมสวนผักสลัดสวยงามมากเลยจ้ะเพื่อนๆชาวไร่ชาวสวนของเรานะคะเขาก็จะทำส่งขายตลาดทั่ว กรุงเทพของเรานะคะ ทุกคน เป็นผักที่ อร่อยมากจ้ะทุกคน ทำ เมนูกับแกล้มอะไรได้ทุกอย่างนะคะดูสิคะสวยงามมากเลยค่ะกำลังชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำดีจังเลยจ้ะทุกคน น้ำฝนเกาะเต็มไปหมดเลยค่ะทุกคน สีสันสวยงามมากเลยค่ะเขียวชอุ่มชุ่มชื่น งามมากเลยค่ะทุกคนนี่ค่ะ สวยจริงๆนะคะทุกคน ผักสลัด ผักกาดผักสลัดนี่แหละค่ะเนี่ยค่ะ บรรยากาศดีดียามเช้าจ้ะทุกคน วันนี้ท่าทางก็อาจจะร้อนเหมือนกันนะคะทุกคน พาเพื่อนๆมาชมแปลงผัก นะคะเราจะเดินไปดูไปเรื่อยๆนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ ชาวไร่ชาวสวนของเขา ก็จะทำส่งขายทั่วกรุงเทพของเรานะคะอันนี้ปริมณฑลค่ะ ปริมณฑลนี้ก็ ที่เขาทำแปลงผัก เป็นขั้นเป็นขั้น หลายแปลงเหมือนกันค่ะทำลายยาวไปเลยนะคะทุกคนสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะพื้นที่มีเท่าไหร่เขาก็ สุดลูกหูลูกตาเลยค่ะดูสิคะ มองไปข้างไหนก็สวยงามค่ะ กำลังเขียวชอุ่มเลยค่ะทุกคน เนี่ยเอาบรรยากาศยามเช้า นะคะถ้าหน้าแดด แดดนี่นะคะก็เขาก็จะมีผ้า ดำที่เขาตะข่ายดำ ที่เขาจะกันแดดถ้าหน้าร้อนนี่เขาก็จะเอาตะข่ายดำตัวนี้แหละค่ะกางออกแล้วก็ให้มัน ไม่ร้อนมากผักเราก็จะไม่เสียค่ะ แต่ถ้าเราเป็นหน้าฝนอย่างนี้เขาก็จะมัดไว้อย่างนี้ค่ะ เขาก็จะมัดไว้อย่างนี้นะคะ ไม่กางออกค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าหน้าฝนเขาก็จะไม่มัด ตะข่ายไว้ตะข่ายดำไว้นะคะ เขาก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะคะ เพราะว่าแดดหน้าฝนมันจะไม่ร้อนเท่าหน้าแล้งนะคะ ทุกคน นี่แหละค่ะผักสวยงามมากเลย ดูคนถ่ายก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ สวยไหมคะทุกคน ผักสลัดสวยๆ งามๆยามเช้าจ้า